ตอนนี้ครับผมอยู่ที่ พารากอนนะครับ ชั้นล่างนะครับที่เป็นโซนร้านอาหารนะครับตอนนี้อยู่ที่ร้าน Kloset นะครับอันนี้เป็น menu เขานะครับไม่เคยทานร้านนี้เลยครับก็เดินดู menu ไปเรื่อยๆนะครับหน้าแรกๆจะเป็นน้ำครับน้ำเปล่ายี่สิบครับโค้กห้าสิบครับโดยประมาณก็มีเครื่องดื่มหลายอย่างเหมือนกันครับพวกกาแฟอะไรก็มี มาซุปครับ ครีมเห็ดทรัฟเฟิลเนี่ยร้อยห้าสิบน่าสนใจมากเขาจะมีดาวนะครับถ้าเกิดเขานี่เขาจะมีดาว แล้วก็มาเป็นพวกสลัดนะครับนะครับพวกสลัด สลัดก็น่าทานหลายตัวนะครับอันไหนเผ็ดเขาก็จะมีรูปพริกให้นะครับ ผมสั่งลาบวุ้นเส้นไปเดี๋ยวได้ดูกันครับ แล้วก็ appetizer น่าทานจริงครับปีกไก่คาราเมล Kloset ครับน่าจะเป็น signature ของเขามีดาวด้วยแล้วก็ดูไม่เหมือนใครนะครับปอเปี๊ยะแฮมชีสอย่างเงี้ยนะครับ ก็น่าสนใจบาเกตกุ้งกระเทียมอันเนี้ยเก๋ดีรูปเนี้ยครับ น่าสนใจครับแต่ราคาก็แรงอยู่สองร้อยกว่าบาทเหมือนกัน แล้วก็มาเป็นจานหลักแล้วครับ ก็มีปลาหมึกชุบแป้งทอดน่าสนนะครับแล้วก็พวกกะเพราเนื้อชาบูหมูชาบูเนี้ยก็น่าสน กะเพราคลุกเป็ดกรอบเนี่ย พวก menu ที่มีดาวเนี่ยน่าทานหมดเลยครับน่าสนใจมากข้าวจะประมาณร้อยกว่าร้อยปลายนะครับเกือบไม่ถึงสองร้อย ผมสั่งข้าวนี้ไปครับหมูกรอบเดี๋ยวค่อยมาดูหน้าตามันนะครับ หมูกรอบคาราเมลมีดาวเหมือนกัน อันนี้เป็นพวกข้าวแกงเขียวหวานนะครับอ่า ข้าวแกงเขียวหวาน อ๋อ อยู่หน้านี้นะครับแล้วพวกเอ่อข้าวพวกข้าวสตูไก่สตูเนื้อ ขนมจีนก็มีครับข้าวซอยนะครับ อันนี้ก็น่าสนครับแต่ราคาแรงแน่นอนครับเพราะว่าเป็นข้าวหน้าตับห่านเทริยากินะครับห้าร้อยแปดสิบ แต่ว่าดูจากรูปนี่น่าทานมากนะครับสปาเกตตี้ครับประมาณ สองถึงสามร้อย ครับ พูดไป กินน้ำลายไป <laughs> รูปน่าทานมากเลยครับเลือกกันอยู่ตั้งนานเลือกไม่ถูกนะครับก็มีแค่นี้ครับ menu หน้าสุดท้ายคือหน้านี้ครับเป็นพวกสปาเกตตี้ขี้เมาทะเลอะไรพวกนี้นะครับมีพายสตูสเต็กแซลมอนครีมซอสอะไรอย่างเงี้ยอยู่ในช่วง สองถึงสามร้อย นะครับ นี่ครับนี่คือร้าน Kloset Cafe ครับชั้นล่างของพารากอนครับผม Jackie Hungry ครับ